เติมเงิน หนึ่งแสนบาทในเกม One Punch Man The Strongest ได้อะไรบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสี่ ใน ไอ ดี ของคุณหลุยนั่นเองนะครับทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ไอ ดี ของคุณหลุยนะครับทุกคนนะซึ่งเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราที่ใช้บริการเต๋าเชช็อปในการจ้างเล่นและฟาร์ม ไอ ดี นะครับผมนะซึ่ง ไอ ดี ของคุณหลุยเนี่ยทุกคนเติมไปทั้งหมด หนึ่งแสนบาทนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าใน ไอ ดี มีอะไรกันบ้างนะครับผมนะและผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้คุณหลุยทำการขายนะครับทุกคนนะผมบอกเลยว่าราคาดีมากเออราคายังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเติมไปเลยนะครับทุกคนนะเออแต่ก่อนทุกคนไปรับชมคลิปต่อนะครับผมนะผมฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันก่อนนะครับผมนะแล้วไปดูกันเลยผมนะว่าเติม หนึ่งแสนบาทเนี่ยได้อะไรกันบ้างนะครับ
ดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเต่าเชช็อปเว็บสุ่มและขายรหัส One Punch Man ที่ถูกและคุ้มที่สุดในประเทศไทย สุ่ม ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้น ใครยังไม่มีสมาชิกสามารถกดสมาชิกได้ที่มุมขวาบน หรือใครมีสมาชิกแล้วสามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลย ส่วนในเว็บก็จะมี ไอ ดี เทพๆที่อัปเดตทุกวันและยังมี ไอ ดี ไก่ตัวเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดที่อัปเดตทุกๆอาทิตย์ และแนะนำใครสำหรับสายเสี่ยงดวงก็จะมีกล่องสุ่ม สิบ บาท กล่องสุ่มสุลต่านและกล่องสุ่มสุดเทพให้มาลุ้นกัน ส่วนกล่องสุ่มที่เข้ามาใหม่และขายดีที่สุดในเว็บก็จะมีกล่องสุ่ม สิบเอ็ด บาทและ เก้าสิบเก้า บาทที่ได้ ไอ ดี แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องไปเสี่ยงกันเอาเองว่าจะได้ ไอ ดี อะไร การสุ่มมีความเสี่ยงโปรดอ่านรายละเอียดทุกครั้งและไหว้พระก่อนสุ่มทุกครั้งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาสามารถกดช่องทางการติดต่อและทักมาที่เพจเต่าเชได้
โอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวผมอัปเดตอันดับพลังให้ทุกคนได้ดูก่อนตอนนี้อันดับพลังอยู่ที่หกของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะแต่ถ้าเปิดพลังจริงๆอ่ะทุกคนน่าจะขึ้นไปอันดับที่ห้าได้ครับผมประมาณเก้าสิบล้านนะครับผมตรงนี้นะส่วนผ่านด่านอยู่ที่สามสิบห้าตัวละครสุดเก่งที่สิบสองครับผมนะส่วนกิวอยู่อันดับที่หนึ่งนะผมนะเป็นกิวเกษตรกรแฟมิลี่ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูตัวละครนะครับทุกคนนะผมบอกเลยโหดมากมาดูตัวแรกครับทุกคนนะเป็นอัศวินขับเคลื่อนครับผมนะ passive พิเศษขั้นสองครับทุกคนนะตรงนี้ก็เป็นไอเทมเฉพาะสองดาวแต่เฉพาะสี่ดาวนะเพราะว่าอัศวินตัวเนี้ยมันเน้นเป็นค่า เอช พี ซะส่วนมากนะครับทุกคนนะไอเทมเฉพาะเลยไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะตรงนี้ส่วนของก็ใส่ประมาณนี้ครับผมนะเป็นเซตไซบอกแล้วก็นี่ครับทุกคนนะการเป็นบน เอช พี บน speed อัตราต้านทานนะผมบอกเลยว่าทำได้สวยกว่านี้อีกนะครับผมนะส่วนต่อมาเป็นเจ้าฟูบุกิครับทุกคนนะเป็น passive เปอร์เซ็นต์ขั้นสองเลยนะครับผมนะเป็นห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงไอเทมเฉพาะสามดาวเฉพาะสี่ดาวนะผมนะแบบเฟี้ยวๆเลยทุกคนตรงนี้นะส่วนของใส่เซตจักรกลนะเน้นเป็นโจมตีซะส่วนมากนะครับผมนี่ส่วนการ buff ประมาณนี้เลยครับผมนะและตัวต่อไปเป็นจักรพรรดิเด็กครับผมเป็นตัว core ใน meta hero ตอนนี้ครับผมนะก็เป็น part หนึ่งพอครับทุกคนนะเพราะเป็นตัว core ก็เป็นสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับทุกคนนะที่เฉพาะสองดาวแต่เฉพาะสามดาวนะ ของก็ใส่เป็นเลือดเน้นๆนะครับผมตรงนี้ ส่วนการ buff ก็ประมาณนี้ครับผมนะเป็นโบนัส เอช พี อะไรพวกนี้นะครับผมอัตราต้านทาน ส่วนตัวต่อมาเป็นเจ้าด้วงอาชูราคาบุโตะ passive พิเศษขั้นสองโอ้โหคือตัว meta นี่พาสสองหลายตัวอยู่นะครับทุกคนนะตรงนี้ ก็ขอดูที่เฉพาะหน่อยที่เฉพาะสองดาวแต่เฉพาะสี่ดาวนะครับผมนะตรงนี้ส่วนของนะครับทุกคนนะก็ใส่เป็นขาเซตอยู่นะครับผมตอนนี้นะก็สามารถทำของแดงได้ด้วยนะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปดันพลังกันไปนะครับผมนะ และตัวต่อมาเป็นราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้ passive พิเศษขั้นสองครับผมนะเป็นตัวป่วน meta ที่ค่อนข้างเฟี้ยวนะครับทุกคนนะเพราะจะมีการแปะ stun ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะพาสสองด้วยทุกคนโอ้โหสวยสวยไอ้ที่เฉพาะสองดาวเฉพาะสี่ดาวนะครับผมตรงนี้ส่วนของใส่เป็นเลือดล้วนๆนะครับผมสำหรับราชาใต้ดินนะเพราะเน้นยืนยาวๆ และตัวต่อมาเป็นเจ้าเกลวินนะครับผมนะเป็น passive ขั้นหนึ่งเป็นตัว buff speed ตอนนี้นะครับผมนะก็เอามาเล่นแทนโซนิกร่างสองที่จะเข้ามาในอนาคตก่อนตรงนี้นะเออดูดิทุกคนของก็ค่อนข้างสวยนะครับทุกคนนะสามารถไปทำเป็นเซตพลังไฟได้หมดทั้งสี่ชิ้นเลยนะตรงนี้ ส่วนตัวต่อมาเป็นเจ้าราชาเทริครับผมนะ passive ขั้นสองโอ้โหห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงสุดนะสุดนะตัวนี้นะไอเทมเฉพาะสามดาวแต่เฉพาะสี่ดาวนะครับผมตรงนี้นะส่วนของก็เน้นเป็นเซตโจมตีล้วนๆนะครับผมตรงนี้นี่กราฟ buff ก็ยังไม่ค่อยสวยมาก ถ้ากราฟ buff สวยเนี่ยทุกคนพลังเพิ่มไปมากกว่านี้อีกนะครับผมตรงนี้นะ และตัวต่อมาเป็นเจ้าซุยเดียวผมนะเป็น part หนึ่งเอามาประดับทีมเฉยแล้วก็คิง part หนึ่งนะครับทุกคนนะขอดูไอเทมเฉพาะก่อนตอนนี้ก็ยังไม่ใส่นะครับทุกคนนะ แล้วก็เป็นโซนิก part หนึ่งแล้วก็เป็นอีกาสไนท์พวก เอส อาร์ บวกตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนของดองขอดูดิโอ้โหเราเปิดกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเรามาเปิดเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ ของดองขอดูที่ตัวดำตอนนี้มีสามสิบเจ็ดใบ ถ้าซื้อเพิ่มได้ปะซื้อเพิ่มได้อีกสามสิบหกใบตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวค่อยมาซื้อกันทุกคนก็รวมๆประมาณเจ็ดสิบใบนะ แล้วก็ของค่อนข้างเยอะทุกคนในดีดิแน่นๆดูดิแน่นๆเลยนะ สามารถได้พลังได้อีกเยอะนะครับทุกคนนะสวย item โอ้โหหินปุกตรงหินปุกตื่น เยอะมาก เยอะจริงๆ ทุกคนโอ้โหดูดิหินพัฒนาปลุกตื่นเกริวกันซุปล่อไปสามเม็ดสามารถทำเกริว part สองมาสบายสบายเอามาเล่นในคอฝั่งปีศาจ แต่ตอนนี้เหมือนมีคอโบลอสป่ะไอดีนี้มีคอโบลอสนะครับผมนะ ก็อาจจะทำคอเกริวเพื่อมาเล่นในฝั่งปีศาจได้แบบเฟี้ยวๆนะครับทุกคนนะสำหรับไอดีนี้นะ ส่วนกลยุทธ์ผมพาไปดูหน่อยดิ อันนี้ก็ใส่เป็นไล่โจมตีก่อนนะครับผมนะ เป็นเน้น พี วี พี ส่วนปีศาจก็ใส่ประมาณนี้นี่ดูดิโอ้ยสวยๆนะสวยๆนะครับทุกคนนะสวยๆเลยดูดิของก็คือค่อนข้างสวยมากทุกคน แล้วก็มาดูที่ rune ไอดีนี้ปลด rune ไปทั้งหมดสี่ rune เลยครับทุกคนนะซึ่งเป็น rune ulti นะครับผมก็จะมีเป็นอมตะ ulti คมแฝก ulti แรงบิด ulti แล้วก็เป็นหัวใจ ulti นะคือปลดไปแล้วสี่ rune นะครับผมนะ ซึ่งแม่งเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนะ ส่วนเลเวล rune ของตัวอื่นก็จะเป็นอมตะเลเวลสองคมแฝกเลเวลสองแรงบิดเลเวลสองหัวใจเลเวลสองวายุเลเวลหนึ่งแล้วก็เจ้าดาบทะลวงเลเวลหนึ่งนะครับผมตรงนี้ ส่วนใน house ผมบอกเลยว่าอัพไปค่อนข้างดีเลยตรงนี้นะ นี่ดูทุกคนดูกันไปดูกันไปใครดูไม่ทันกด pause หยุดได้นะครับฟึบฟึบเดี๋ยวผมจะบอกราคาดีๆครับทุกคน ผมบอกเลยราคาสบายกระเป๋าเออราคาสบายกระเป๋าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดเติมอ่ะจริงๆและไอดีนี้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับผมตรงนี้นะไอดีสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย สวยๆอ่ะราคาแบบราคาดีอ่ะใครจัดมาก็สามารถมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกับผมได้นะเพราะว่าผมยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ที่เป็นสายฟรีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะคือผมไม่ค่อยอัปเดตไอดีผมในเซิร์ฟเวอร์นี้สักเท่าไหร่นะแต่คือยังเล่นอยู่นะนี่พามาดูไอดีผม ไอดีผมอยู่นี่ครับนี่ไอดีผมพระเจ้าเต่าเชสายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราอัปเดตตอนกาโร่ไปทีสไลด์ดีผมตรงนี้นะหรือใครอยากดูก็คอมเมนต์มาว่าอยากดูเดี๋ยวผมทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมตรงนี้แต่ขอไปจัดแพ็คนี่หน่อยได้ปะหรือผมจัดไปแล้ววะ เออผมจะเปิดวะน่าจะจัดไปแล้วครับทุกคนไอแพ็ค ที่เป็นตัวสุ่มตัวสุ่มตรงนี้ผมน่าจะเปิดไปแล้วตรงนี้นะโอเคไม่เป็นไรทุกคนมาไหนพาไปดู พี วี พี หน่อยแล้วกันส่วน พี วี พี ก็อยู่ที่หกของเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนนะคิดว่าถ้าดันพลังไปแล้วปั้นนู่นปั้นเนี่ยน่าจะดันขึ้นมาที่สองถึงที่สามของเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะแต่ส่วนที่หนึ่งเนี่ยน่าจะไม่ไหวเพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้าง bug นะเป็นคุณออกัสนะ bug จริงๆทุกคนนะสำหรับที่หนึ่งนะคือพลังล่อไปหนึ่งร้อยสิบหกล้านอะ bug จริงๆทุกคนสำหรับที่หนึ่งตรงนี้นะครับผมนะ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนนะผมขอสงวนราคาที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้นี่ครับทุกคนนะและผมจะเอาเข้าเว็บเต่าเชช็อปให้ทุกคนด้วยนะครับผมนะหรือใครอยากให้ ไอ ดี เนี้ยลงกล่องสุ่มแบบว่ากล่องสุ่มการันตี ไอ ดี เหมือนที่ผมเคยทำกันไปนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเพราะว่ากล่องสุ่มการันตี ไอ ดี เนี่ยผมทำกี่ ไอ ดี แม่งก็ออกหมดทุก ไอ ดี นะครับทุกคนนะใครอยากให้ลงกล่องสุ่มแบบนั้นก็สามารถบอกผมได้นะทุกคนคอมเมนต์มาได้นะว่าอยากแบบพี่ครับผมงบน้อยผมอยากร่วมสนุกทำกล่องสุ่มหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจัดให้นะครับทุกคนนะแต่ตอนนี้ขอขายก่อนในราคาประมาณ ห้าพัน บาทนะครับทุกคนผมมองว่าคุ้มมากๆนะยอดเติมประมาณเดี๋ยวผมขอดูยอดเติมนะครับทุกคนนะยอดเติมก็เอาประมาณ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ยไปคูณห้ากันเอาทุกคนนะประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะแต่ถ้าเติมผ่าน Richman Shop เนี่ยสามารถเติมถูกกว่านี้แน่นอนนะครับทุกคนนะแต่ก็อยู่ประมาณเกือบแสนนี่แหละถ้าเติมผ่าน Richman Shop นะครับผมตรงนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าเติมไปค่อนข้างหนักจริงๆทุกคนและ part สองอ่ะเยอะมากๆสำหรับ ไอ ดี ตรงนี้นะถ้าดูดิหินอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับผมหินเนี่ยคือเยอะมากๆนะครับผมตรงนี้แล้วก็ดีทุกคนดูดิเนี่ยสามารถทำเป็นตัว เอส เอส อาร์ บวกได้เยอะเลยครับผมเพราะว่ามีกล่องเลือกหินอีกทั้งห้ากล่องโอ้โห อ่ะขอเปิดของทองหน่อยกันตรงนี้ฟึบมาขอออฟดีโอ้โหป้องกันความเร็วทิ้งเลยทิ้งเลยโอ้โห เอช พี โจมตีทิ้งเลยทิ้งเลยมาเฟียโอ้โหโจมตีป้องกันทิ้งเลยต่อมาอัศวิน เอช พี ป้องกันทิ้งโอ้โห อุ้ยอันนี้ได้ใช้ครับผมนะเป็นโจมตีแต่ damage ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่ต่อมาโอ้โหมีออฟสามด้วยตรงนี้โอ้โหไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ว้า ทิ้งครับผม อันนี้ให้กาโร่ได้ปะโอ้โหป้องกันทิ้ง ไหนก็ดูดิโอ้โหทิ้ง เหมือนได้ใช้แค่ชิ้นเดียวเองปะวะโอ้โหทิ้ง ไหนขอดูชิ้น โอ้โหแม่งได้ใช้แค่ชิ้นเดียวทุกคนตรงนี้นะโอ้โหสุดยอดสุดยอดดูของคือของค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนะมีพวกหีบเลือกการ์ดบงการ์ดบัฟค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมนะสามารถไปปั้นตัวละครได้ต่อแบบเยอะๆเลยอะตรงเนี้ยโหมดนี้ก็ยังไม่เล่นนะเนี่ยถ้าผมเล่นโหมดนี้ไปอะมันก็จะเอาพวกแผ่นเนี่ยทุกคนมาดันพลังให้เพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับผมตรงนี้นะคิดว่าถ้าเปิดพลังจริงๆน่าประมาณแปดสิบกว่าล้านนะครับผมนะถึงเก้าสิบล้านได้นะตรงนี้เพราะว่าตอนที่เราเปลี่ยนกลยุทธ์เนี่ยก็แปดสิบเอ็ดล้านแล้วนะเนี่ยผมลองเปลี่ยนกลยุทธ์กลับให้ทุกคนได้ดูนะแบบเน้นพลังแบบคือเน้นพลังนะนี่คือกลยุทธ์แบบเน้นพลังนะครับผมดูกันไป ฟึบฟึบอืมฟึบฟึบบอกเลยราคาคุ้มมาก ถ้าผมไม่ติดว่ามี ไอ ดี สายฟรีอยู่นะผมจัดแล้วทุกคนคือคุ้มจริงพาสองเยอะ พาสองเยอะจริงนี่ดูคือพลังแบบนี้ครับผมนะแบบที่เราเน้นพลังไปก่อนแล้วก็เอาทะเลลึกเข้ามาแทนเกลวิน นี่ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบสองล้านทุกคนแบบยังไม่ทำเลยนะผมยังไม่ทำเลยนะยังไม่ดันพลังเลยนะถ้าดันพลังไปแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ดล้านได้ครับผมนะตรงนี้ก็ถือว่าตึงพอสมควรทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะใครอยากได้จริงๆทักมาเลยครับผมนะราคานี้คือราคาดีที่สุดแล้วทุกคนคือคุ้มที่สุดดีที่สุดแล้วแม่งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเติมเองราคาเนี้ยประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเติมเนี่ยทุกคนเติม ห้าพัน ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไม่ได้ขนาดนี้นะ บอกก่อนทุกคนประมาณนี้ครับผมนะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมนะส่งผมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน subscribe กันด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อป ร้านบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละ สามสิบห้า บาท จ้าง สาม วันดันพลังฟรีหนึ่งครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัดงานถูกงานไวงานดีต้องเต๋าเชช็อปใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ขึ้นรูป Facebook ให้ดูนี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย